ห้า ข้อสังเกตสำหรับคนที่คิดลบนะคะ ลองไปเช็คกันดูนะคะว่าคุณมีกี่ข้อในตัวคุณ แล้วยกนิ้วบอกด้วยนะ ข้อที่หนึ่ง หากเวลามีปัญหาเข้ามาค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าฉันทำไม่ได้หรอก ฉันสู้เขาไม่ได้หรอก ฉันมันไม่เก่ง มีแบบนั้นไหมคะ ข้อที่สอง เมื่อเกิดปัญหาขึ้น เรามักจะโทษคนอื่นก่อนนะคะ ก็เป็นเพราะเขาไง เป็นเพราะเธอไง เป็นเพราะว่านี่ไง เป็นเพราะเรื่องนี้ไงที่มันเกิดขึ้น คุณโทษคนอื่นไหมคะ ถ้ามียกขึ้นมาค่ะ ข้อที่สาม เวลาที่มีคนมาว่าคุณ ทั้งที่มันจะจริงหรือไม่จริงก็ตาม เรื่องที่คุณทำหรือไม่ทำก็ตาม แต่มีคนมาบอกว่าเราเป็นคนทำ มีคนมาว่าเรา และเราเอาเรื่องนั้นออกไปจากหัวสมองเราไม่ได้ เราคิดวนแล้ว คิดวนซ้ำไปซ้ำมา ถามตัวเอง ย้ำกับตัวเอง เราไม่สามารถที่จะสลัดสิ่งเหล่านั้นได้ ทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนทำ เป็นแบบนั้นไหมคะ ถ้าเป็นแบบนั้นยกมือขึ้นมาค่ะ ข้อที่สี่ ถ้าหากว่าเราเกิดทำผิดพลาดอะไรบางอย่าง ทั้งที่เราจะตั้งใจก็ดีหรือเราไม่ตั้งใจก็ดี แต่คุณกลับโทษตัวเองซ้ำๆ ไม่น่าเลย เป็นเพราะเราเองแหละ ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นมันก็คงจะไม่เกิดขึ้น เรานี่มันไม่ดีเลยเนาะ เราทำไมมันโง่แบบนี้นะ เรายังเก่งไม่พอ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนแบบนี้แล้วก็ยกมือขึ้นมาค่ะ และข้อที่ห้า ข้อสุดท้าย เมื่อเวลาที่เราเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่เขาได้ดีแล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่าก็เพราะว่าเขาเก่งจังเลย เรานั้นมันไม่ดีเลย โห เขาช่างเก่งเหลือเกิน เขาช่างดีเหลือเกิน ทำไมเราถึงสู้เขาไม่ได้เลยนะ ทำไมเราถึงเก่งไม่ได้เท่าเขานะ แล้วเราก็เอาความรู้สึกแบบนั้นมากดตัวเราไว้ค่ะ ถ้าใครเป็นแบบนี้แล้วก็ยกมือขึ้นมาค่ะ มีกี่ข้อกันบ้างคะ และนี่คือ ห้า ข้อสำหรับเช็คลิสต์สำหรับใครที่คิดลบ วิธีการแก้ค่ะ คุณก็แค่ทำตรงกันข้ามแค่นั้นเองค่ะ เราก็แค่ชื่นชมตัวเอง ขอบคุณตัวเอง ยกโทษให้กับตัวเอง เพียงแค่คุณเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ฉันประสบความสำเร็จได้ ฉันทำมันได้ เมื่อคนเห็นคุณค่าในตัวเองแล้ว ไม่มีอะไรที่จะมาฉุดรั้งศักยภาพในตัวคุณได้